และนี่ โอ้โหวิ่งเข้ามาไม่สนใจบอลไม่ได้ดูบอลเลยนะครับเข้ามาชนธีรศิลป์ โอซาม่าครับ สามโอซาม่าฮอสวีดูครับไม่เขาไม่ได้ดูบอลเลยนะครับถ้าดูจากภาพช้านี่ วิ่งเข้ามาแท็กทางด้านธีรศิลป์แต่ว่าก็ผู้สินฟูหมิงก็ให้ยากนะครับ ฟูหมิงก็ให้ยากนะครับ ฟูหมิงก็ให้ยากนะครับดูจังหวะชนาธิปโดนเตะผู้สินไม่ให้ฝ่าเหยียบอีกครับโอ้โห
โอ้ แม่ล้มลุกคลุกคลานโอ้โห
นี่อีกครั้งครับสามต้องบอกว่าโดนเตะสามดอกครับไม่ฟาว
สุฤทธิ์วางยาวสำหรับธีรศิลป์กระดกทันไหมเอาครับโอ้
เอ้าผู้สินว่าไงครับผู้สินว่ายังไงครับ
โอ้โหจุดโทษหรือเปล่าครับนอกเขตนิดเดียวครับโอ้โห
โอ้โห แม่ น่าเสียดายครับน่าจะในครับ
ก้ำกึ่งนะครับดูบนเส้นหรือว่าในเส้น
เดี๋ยวดูครับ จังหวะชน
โอ้โห
มันข้างในครับ
แล้วแต่นี่เหมือนจะ
เพราะตัวผู้สาประตูเนี่ยอยู่ข้างนอก
ดูครับ
ครับตัวผู้สาประตูอยู่ข้างนอกนั่นแหละครับ
โอ้โหเราก้าวเข้าไปแล้วนะครับ คือ ฟูหมิงก็อยู่ข้างหลัง
กับนั่นแหละครับ
จริงๆแนวเส้นเนี่ยผู้ช่วยธีรศิลป์จะอยู่ในแนวเลยครับ
เมื่อสักครู่นี้กล้องก็ตัดไปที่ผู้ช่วยผู้สินว่าเป่าปากอยู่ว่ายังไงครับ
นะครับ ในเขตต้องระวังด้วย
เอาเอานี่ไงครับโอ้โห
โอ้โห โอ้โห
เฮ้ยแม่
พูดยังไม่ทันขาดคำเลยครับโอ้โหในเขตต้องระวังนั่น โอ้โหแย่งบอลตามเกม
ภูวรัตน์ครับ
โอ้โห
เหลี่ยมนี้นะครับ
เขาก็ถลำไปแล้วจะโอ้โห
อู้ยัง คือสารัตก็พยายามจะชิงจังหวะนี้แย่งแย่งจังหวะนี้นะครับแล้ว บังอยู่เท่านั้นนะครับแล้วล้มไปไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ
ช่วงคู่ตอนเย็นบ้านเรานะครับ
อ่า โดนใบเหลืองนะครับ
อืม